และถ้าคุณมีความจริงของพระเยซูและพระวิญญาณสำแดงคุณจะไม่เดินออกนอกทางและไม่หลงเพราะวิญญาณปลอมออกไปแสวงหาเกียรติชื่อเสียงตำแหน่งเงินทอง การยอมรับในสังคม ถ้าคุณมีความจริงของพระเยซูจริงๆนะคุณจะไม่หลงไป แต่ถ้าเป็นวิญญาณปลอมมันจะดึงให้คุณไปเสพติดเรื่องเกียรติชื่อเสียงการยอมรับ มีสมาชิกเยอะๆการมีบริวารเยอะๆการมีคนอวยคุณเยอะๆวิญญาณปลอมมันจะนำคุณไปอย่างนั้นเพราะวิญญาณของพระคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่นำคุณไปแสวงหาเกียรติการยอมรับจากมนุษย์แต่พระวิญญาณจะให้คุณถ่อมใจลงแสวงหาเกียรติที่มาจากพระเจ้าครับพระเยซูไม่เคยแสวงหาเกียรติเพื่อตนเองแต่พระเยซูถ่อมใจลงเชื่อฟังถูกโลกเหยียดหยามเพื่อจะได้รับเกียรติจากพระบิดาวันนี้วิญญาณและพระวิญญาณปลอมทำงานอย่างมากมายในความคิดของคริสเตียนปักปำซ้ำเติมกล่าวโทษและอีกการงานหนึ่งคือมันดึงให้คริสเตียนแสวงหาการยอมรับของคนในสังคมความร่ำรวยความโลภเนื้อหนัง และบอกว่านี่คือมาจากพระวิญญาณแต่เฮ้ยมันขัดแย้งกับลักษณะของพระเยซูระมัดระวัง ถ้าคุณมีความจริงของพระคริสต์ และมีพระวิญญาณ ความจริงของพระคริสต์จะตรวจสอบการสำแดงนั้น เมื่อตรวจสอบแล้วอะไรที่มันไม่ใช่คุณก็จะรู้ได้ว่าไม่ควรเชื่อฟังในสิ่งนั้น ไม่ควรแสวงหาสิ่งเหล่านั้น เมื่อคุณตรวจสอบการงานของพระวิญญาณด้วยความจริงของพระคริสต์แล้วคิดว่าไม่ใช่คุณก็จะไม่เดินไปตามนั้น แต่ถ้าคุณวินิจฉัยแล้วด้วยความจริงของพระคริสต์แล้วคิดว่าเฮ้ยพระวิญญาณสำแดงใช่เราจะเชื่อในการสำแดงนั้นที่มาจากพระเจ้า และเราก็จะเห็นผลดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรา